กราบสวัสดีครับผมอยู่กับผมนาย Wave_Emmalive2543 นะครับผม วันนี้ก็จะไม่ได้มาเล่นเกมนะ ก็จะมาประกาศเกี่ยวกับรายละเอียด patch อัปเดตนะครับผมประจำเดือนนี้นะ โอเคนะครับผม ก็คือ Legendary นะครับผมก็คือเบนซ์นั่นเองนะครับตำนานเบนซ์นะ หรือที่คนเรียกว่า SLR นะครับผม นะ ก็ รูปร่างหน้าตาก็คือคันที่3เลยนะครับผม 1 เพิ่มรถ 3 คัน เพิ่มรถใหม่ 3 คันได้แก่SL โหมดสปอร์ตนะครับผม แล้วก็อะไรเนี่ย LEX ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะ ขอโทษด้วยโหมดสปอร์ตเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ และSLR Legendary นะครับผม ซึ่ง LEX เนี่ย จะถูกวางจำหน่ายวันที่ 18 พฤษภาคม 2021 ทั้ง 2 คันนะครับผม รถทั้ง 2 คัน หากซื้อด้วยเงินเลน ต้องผ่านเงื่อนไขนะครับผม ก็คือ Quest LE Tournament นะครับ นะ แล้วก็ เพิ่มอะไรเนี่ย เพิ่มไอเทมกิจกรรม EA Star Set นะครับผม สามารถ หาไปบิงโก Event EA Star Bingo จากร้านค้าราคา 30,000 เลนนะครับผม ก็คือนี่เลยนะครับ ก็เขาจะมี NPC ให้ 2 ตัวนะ พื้นที่ก็จะประมาณนี้ นี่นะ ก็ไปหาเองกันแล้วกันนะครับผม ผมไม่ได้อยู่ในเกมนะครับ แล้วก็ส่วนถัดมา อันนี้ก็คือ น่าจะเพิ่มเซต ใช่ อ๋อ นี่ไง อ๋อ อ่านผิด อ่านถูกปะวะ E E A S T E ช่างแม่งเหอะ Chicken นะครับ มีโบนัสให้นะ Torque บวก 5 นะครับผม ความพึงพอใจภารกิจบวก 5 นะครับ SP ในการ boost บวก 2 นะครับผม ก็คือจาก 50 เพิ่มเป็น 57 อะไรประมาณนี้ปะ ประมาณนั้นนะครับผม Max XP ก็คือ 5 นะครับ นี่นะ อันนี้อีกเซตหนึ่งนะครับผม อันนี้เป็นเซตไก่นะ อันนี้เซตกระต่ายนะครับผม เซตกระต่ายก็จะ บวกMax SP บวก 10 นะครับผม Torque บวก 5 นะครับผม Max RPM บวก 20 นะครับผม นี่นะ ก็คือเซตกระต่ายนะ เนี่ย บัดดี้เนี่ยนะครับผม ต่อไป ชื่อไอเทม โบนัสนี่นะครับผม นี่นะเขาจะบอกเลยว่าเงินเลนเนี่ย 10% แน่นอนนะครับผม ส่วนพวกฟิล์มป้ายทะเบียนล้อหรืออะไรพวกนี้นะครับผมก็ อย่างละ 10 แล้วก็ Chicken เนี่ยจะ drop 20 เปอร์นะครับผม แล้วก็ เพิ่ม quest ตำนานนะครับผม ผู้เล่นที่เลเวล 40 ขึ้นไป สามารถกดใช้ไอเทมนี้ได้เลยนะครับผม ก็คือ ไปซื้อ จากมหาลัยนั่นแหละ ไปซื้อจากสามไอทาวมหาลัยนะครับผมไปซื้อ quest แล้วก็มาทำ8ส่วนนะครับ หาชิ้นส่วนมาทำนะครับผม บิงโกเพื่อเอาชิ้นส่วนไปรับ quest อะไรประมาณนี้นะครับ 4 เพิ่มการแบ่งระดับปีก ระดับตำนานนะครับผม ตามจำนวนรถตำนานที่ครอบครองอยู่นะครับ สำหรับบรอนเนี่ย 1-2 คันนะครับผมก็คือสีน้ำตาลนะ ส่วน silver เนี่ยปีก silver เป็นเจ้าของรถประมาณ 3-4 คันนะครับผม ส่วนปีกทองเนี่ยก็คือโกเนี่ยเมื่อเป็นเจ้าของตำนาน 5 คันขึ้นไปนะครับผม นะครับ ก็ขอสงวนลิขสิทธิ์ สงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงแก้ไข โดยไม่ต้องแจ้งเตือนให้ทราบล่วงหน้าทีมงาน Rebirth RC นะครับผม patch ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นะก็ขอติดตามก็ขอ ให้ทุกคน enjoy กับคันใหม่นะครับผม นะส่วนโบนัสประจำเดือนเนี่ยก็เหมือนเดิมครับผม 18 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกาเนี่ย150คูณ 150% นะครับคูณ 150% ก็คือจันทร์ถึงศุกร์นะครับผมส่วนเสาร์อาทิตย์เนี่ยตั้งแต่ 13 นาฬิกาจนถึง 16 นาฬิกาเนี่ย เสาร์อาทิตย์นะขึ้นเป็น 200 เป็น 200% นะครับผมส่วนจันทร์ถึงอาทิตย์ก็คือ quest ประจำ โบนัสประจำวันนะครับผมจะเริ่มตั้งแต่ 5 ทุ่มจนถึงตี 2นะครับ 120% แล้วแต่นะครับผม นะฮะ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผม ยังไม่มี ส่วนเนื้อเรื่องของ quest RF เข้ามานะครับ ก็ไม่เป็นไรแล้วก็ติดตามกันต่อไปนะครับผมว่าจะ มีตอนไหนเผลอๆอาจจะมาสักตอนเวล 45 เป็นไปได้นะครับ โอเคก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะอย่าลืมนะครับผมกดติดตามให้ด้วยแล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆอ้อแล้วก็ ใครที่ดูจนถึงจบแล้วเนี่ยผมขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันหน่อยนะครับผมช่วยกันกด ปุ่มติดตามหรือกด Subscribe เนี่ยให้ถึง100 Subscriber นะครับหรือ 1,000 ก็ได้แล้วแต่นะครับผมเพื่อที่จะ ผม จะมาแจก เงินในเกมนะครับผม 10M มั่ง 50M มั่งแล้วแต่นะครับผมก็จะรวบรวมทยอย ฟาร์มเงินฟาร์มอะไรให้มากที่สุดนะครับผม เอาแค่5คนแรกนะ5คนจะมีเงินรางวัลที่ไม่เหมือนกันนะครับผมโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแล้วนะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe กด แชร์กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ